สาย
เจิด แหยม โต
เอาปลาไปไว้บ้านกูด้วยนะ
เมื่อไหร่โรงเรียนจะกลับมาเปิดเป็นปกติก็ไม่รู้เนาะ
คงต้องรอให้สงครามในพระนครสงบแหละสาย แต่ก็ดีนะไม่ต้องเรียน เจิดชอบ
คนเจ็บคนตายไปตั้งเยอะนะเจิด
วันนี้เราไปเล่นทุ่งกัน ไม่มีคนไข้มาหรอกนะ สาย นี่ไงไปเถอะมาทุกวันเลยเนี่ย
ยาก
ไม่เบื่อบ้างเหรอ
หมอเมตตา พี่มน ไม่มีใครอยู่เลย
ดูสภาพนะ สงสัยคงโดนเรียกตัวด่วนอะ ในข่าวเมื่อคืนเนี่ยระเบิดลงพระนครหนักมาก นี่ถ้าไม่ติดพ่อนะเจือยังอยากไปเลย
ไม่กลัวตายเหรอ
ไม่อะ ได้เป็นทหารได้จับปืนด้วย คงจะเท่น่าดู คุณพยาบาลคุณอยู่ตรงนี้นะ ไปเล่นทุ่งกับผมเดี๋ยวนี้
เจิด
สาย ไม่มีใครมาหรอก ไปเล่นเถอะ
ไม่เอาเผื่อมีคนเจ็บมา
แต่ถ้าสายไม่ไปเนี่ย อาจจะมีคนเจ็บขึ้นมาจริงๆก็ได้นะ โอ๊ต คุณพยาบาลครับ ช่วยผมด้วย
เจิด ตัดนิ้วทิ้งเลย
นะ
ไป
หมออยู่ไหม
เห็นไหม จ้า
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว เออสาย เห็นว่าไก่ของลุงแดงข้างบ้านเองอะ โดนกระสือกินไปแล้วเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันจ้ะ
เออ เมื่อคืนพวกไอ้ไม้มันไปหาหนูที่ทุ่งนะ มันกลับมาเล่าให้ฟัง มันเจอแสงด้วยนะเว้ย
นั่นไง พวกเองอะระวังตัวกันไว้ให้ดีนะเว้ย
ยังไงอะนะ
เอา ก็เวลากลางค่ำกลางคืนอะปิดประตูหน้าต่างให้เรียบร้อย แล้วเสื้อผ้าอย่าเอาไปตากนอกบ้านนะ กระสือมันชอบมาเช็ดปาก